สนับสนุนโดย True 5G ผู้ให้บริการอันดับหนึ่งในเอเชียแปซิฟิก เร็วแรงสุดในไทย
กลุ่ม True คว้า 2 รางวัลในงาน NACC Awards 2020
3 แมตช์เปรียบเทียบปุ้ย TPN และฟ้าใสกับปมสัญญาที่ยังไม่ลงตัว
Spike Lee เตรียมสร้างหนังเพลงเกี่ยวกับยาไวอาก้า
ซูจีเลือกผู้ชายในสเปคผ่านคู่พระนางในซีรีส์ Start Up สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้เวลาอัปเดตข่าวบันเทิงช่วงนี้อยู่กับกฤษและพัฒนะครับ
นะฮะใน Entertainment Day นะครับเจอกันเที่ยงๆแบบนี้นะฮะหลายช่องทางของเราเลยนะ
ครับผม
True for You นะ True Insight นะฮะรวมถึงแอปพลิเคชัน True ID กันด้วยนะครับ
นะครับเริ่มต้นที่ข่าวดีกันก่อนเลยดีกว่าดีสำหรับกลุ่ม
ครับ
True ของเรา แล้วก็ภาพยนตร์ซีรีส์นะฮะศรีอโยธยาภาคที่2นะครับกับการคว้ารางวัลนะฮะ2รางวัลช่อสะอาดเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศงานกันหน่อยครับ สมความภาคภูมิครับผลงานอันทรงคุณค่าภาพยนตร์ซีรีส์ศรีอโยธยาภาค 2 กับ 2 รางวัลคุณภาพช่อสะอาดสาขารายการโทรทัศน์ประเภทผู้ผลิตและผู้เผยแพร่รายการโทรทัศน์ประจำปี 2563 จากสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติในวันที่ 18 พฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยพลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจประธานกรรมการมอบรางวัล NACC Awards รางวัลช่อสะอาดสาขารายการโทรทัศน์ประจำปี 2563 ประเภทผู้ผลิตและประเภทผู้เผยแพร่รายการโทรทัศน์จากภาพยนตร์ซีรีส์เรื่องศรีอโยธยาภาค 2 แก่กลุ่ม True
โดยคุณพีรทนเกษมศรีณอยุธยาหัวหน้าคณะผู้บริหารด้าน Strategic Content and Public Affairs บริษัทมหาชนจำกัด True Corporation พร้อมด้วยแพนเค้ก เขมนิจจามิกรครับนักแสดงนำจากภาพยนตร์ซีรีส์ศรีอโยธยาภาค 2 ก็เป็นตัวแทนร่วมกันรับโล่เกียรติยศในฐานะองค์กรที่รังสรรค์ผลงานเพื่อสร้างคุณประโยชน์ให้แก่สังคมไทย
รางวัลนะครับในรายการหรือโครงการช่อสะอาดนะครับเป็นรายการยอดเยี่ยมของโทรทัศน์ของศรีอยุธยาภาค 2 เป็นสิ่งที่เราภูมิใจมากๆนะครับเพราะเรามีความตั้งใจอยู่แล้วว่าคอนเทนต์เรื่องนี้จะเป็นคอนเทนต์ที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมไทยศิลปะไทยคนไทยนะครับเพราะฉะนั้นการที่เป็นหนังดีเผยแพร่ทั่วโลกแล้วก็ได้รับรางวัลอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราปลื้มมากแน่นอนครับมีการเผยแพร่ทั่วโลกนะครับ ก็ซีซั่น2ก็เพิ่งขึ้นบน Netflix นะครับเผยแพร่ทั่วโลกเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็พูดตรงๆว่าปลื้มอย่างยิ่งยินดีอย่างยิ่งที่คนทั่วโลกไม่ใช่คนไทยในประเทศไทยเท่านั้นคนไทยที่ใช้ชีวิตต่างประเทศหรือคนต่างประเทศด้วยกันก็ได้เห็นคอนเทนต์ที่ดีๆที่วันนี้ก็เราชนะรางวัลขอบคุณ
เป็นเกียรติมากที่มีโอกาสได้รับรางวัล ในนามของ True for You แล้วก็ศรีอโยธยาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ซึ่งในภาค 2 แน่นอนว่ามันเป็นภาคที่เราทุกคนแบบโอ้โหทุ่มเทตั้งใจลงทุนกับหลาย ๆ อย่างเยอะแยะมากมายนะคะ ก็อยากให้มีโอกาสได้ชมกัน ซึ่งวันนี้สิ่งที่เราตั้งใจทำที่หม่อมน้อยเองก็ตามนะคะ รวมถึงทีมของ True for You เนี่ยมันก็มีกำลังใจเนาะมีรางวัลเป็นกำลังใจในการทำชิ้นงานที่ดี ที่มีคุณค่าที่มีคุณภาพให้ประชาชนได้ติดตามกัน ถือว่าในนามของทีมศรีอโยธยาทุกคนนะคะ แล้วก็ หม่อมน้อยผู้กำกับของเราด้วยนะคะแพนเชื่อว่าทุกคนทำด้วยใจและทำด้วยความรักในประเทศไทยของเรา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราสื่อสารหรือถ่ายทอดออกมา มันมีแต่พลังที่ยิ่งใหญ่ที่เราอยากให้คนได้ชมกัน และแพนเชื่อว่าถ้าเราดูในณเวลานี้เราจะได้สะท้อนข้อคิดดีๆ หลากหลายแง่มุมเกี่ยวกับศรีอโยธยานะคะ ก็อยากให้ติดตามชมดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ฝากด้วยค่ะ
นะก็แสดงความยินดีกับทีมงานด้วยนะครับ
ครับ ครับ
นะเรามาที่ดราม่าจากรายการ 10 Fight 10 อีกหนึ่งเรื่อง ต้องบอกอย่างนี้เพราะว่าทุกสัปดาห์เนี่ยก็จะมีดราม่าตามมานะครับแต่ล่าสุดเนี่ยเป็นดราม่าของคุณแมทธิวนะกับการพูดกับคุณน้ำ รพีภัทรในรายการที่หลายคนมองว่าแรงอ่ะเดี๋ยวเราไปเคลียร์กันหน่อยครับ รายการชกมวยชื่อดังครับมีดราม่าให้ติดตามกันทุกสัปดาห์ล่าสุดครับเป็นการขึ้นชกของบอลอัศนัยครับและเต้นันทสายแต่คนที่โดนดราม่าเนี่ยกลับเป็นโค้ชทีมของเต้นะอย่างคุณแมทธิวดีนที่มีช็อตที่เจ้าตัวนะครับไล่น้ำ รพีภัทรออกจากสถานที่แข่งเนื่องจากเนี่ยน้ำเนี่ยพยายามจะเข้ามาพูดคุยกับเต้ซึ่งเป็นเพื่อนกันทำให้คนมองว่าแมทธิวเนี่ยใช้คำไม่เหมาะสมเท่าไหร่ครับ
คือล่าสุดนี้เองนะครับคุณแมทธิวเนี่ยก็ได้ออกมาเคลียร์ถึงประเด็นนี้ก็บอกนะฮะว่าคำพูดที่ใช้คือคำพูดปกติมากไม่ได้ดูแรงเกินไปสำหรับการพูดคุยของผู้ชายวอนอย่าไปโลกสวยมากอีกอย่างเนี่ยตนก็สนิทกับน้ำ รพีภัทรอยู่แล้วแล้วก็เชื่อว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็คงไม่ได้คิดอะไรเหมือนกันตอนนี้ก็ยังไม่ได้คุยกับน้ำเพราะว่าโทรไปแต่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยน่าจะไม่ว่างคนที่มองว่าเราพูดแรงก็แสดงว่าไม่รู้จักพวกเราคือมันก็เป็นการคุยกันแบบผู้ชายของวัยเราในแบบสไตล์ของเราซึ่งน้ำเนี่ยก็ไม่ได้อะไรก็คุยกันแบบปกติมันมีหนักกว่านี้เยอะเลยแรงกว่านี้เยอะแล้วนี่ก็เป็นกีฬาน้ำเนี่ยเขาก็รู้พอได้กลับไปคิดมันก็ไม่ใช่หน้าที่ของเขาตรงนั้นแหละซึ่งเราก็ไม่ได้โกรธแล้วก็ไม่ได้ว่าอะไรด้วย
จริงๆ ถ้าได้ดูคลิปก็ดูเหมือนไม่มีอะไรนะ
อืม เราพูดได้ไหมเขาพูดอะไร
พูดดูว่าแบบเอาลงไปซิให้ลงไปออกก่อนแต่อาจจะมีคำที่แบบดูสนิทสนมกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า อ่าอ่า อืมอืมอืม
แต่อย่างที่บอกว่าอาจจะไม่ใช่
ถ้าสนิทกันก็ไม่มีอะไรหรอกจริง
สนิทกันอาจจะไม่ใช่หน้าที่คุณน้ำที่จะขึ้นมาตรงนั้นด้วยมั้ง
ๆอืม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 
อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าดูจริงๆแล้วจริงๆคุณการแข่งกีฬาแข่งแบบเนี้ยถ้าของจริงเขาบรรยากาศเขา
ครับ
intense มากนะ
ใช
บางทีมันอาจจะเครียดแล้วมันต้องให้แบบนักกีฬาแบบต้องมีสติอยู่กับการแข่งขันเนี่ยมันอาจจะแบบคนที่อาจจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องณตรงนั้น
่ ครับ อืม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  ครับ
ก็บอกให้ลงไปก่อนอะไรอย่างนี้
อืมนะ ก็แต่ก็ไม่น่ามีอะไรแหละนะผมว่าเนาะ
อย่าดราม่ากันเนี่ยโอ้โหช่วงนี้ดราม่าทั้งอะไรทั้งหมดเลยมา
เออ เอา เอามาเรื่องที่ไม่ดราม่ากันสักเรื่องนึงดีกว่ามิลลินะฮะอายุครบ18ปีแล้วน้องเด็กมากเลยนะ
ครับ จริง
เอาจริง18ปีแล้วฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าแฟนคลับมีการซื้ออะไรให้เซอร์ไพรส์อะไรกันบ้างครับ เธอคนนี้นะฮะก่อนหน้านี้ก็ป่วยเป็นไข้หวัดบวกกับการใช้เสียงเยอะจึงทำให้ต้องเข้าพบคุณหมอสำหรับสาวน้อยแรปเปอร์มิลลิครับที่ตอนนี้อาการก็ดีขึ้นแล้วส่วนเรื่องผลงานเพลงนะฮะที่ทางค่าย 88 Rising ของญี่ปุ่นชวนไปร่วมงานก็บอกว่ามีความคืบหน้านะใกล้จะได้ฟังกันแล้วด้วยก็ขอให้อดใจรอกันสักหน่อยนึงและเมื่อ 13 พฤศจิกายนที่ผ่านมาก็เป็นก่อนคล้ายวันเกิดของเธออายุครบ18 ปีโดยวันเกิดที่ผ่านมามิลลิก็บอกว่าก็ได้ช้อปปิ้งของขวัญให้กับตัวเองแล้วก็ปลื้มใจมากที่แฟนคลับก็ส่งคำอวยพรมาให้ในปีนี้รวมถึงของขวัญก็ส่งมาอีกด้วย
จริงๆส่วนใหญ่ก็ซื้อให้ตัวเองค่ะแบบว่าเอาเงินมาละลายเล่นอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าแบบนานๆทีจะซื้อของให้ตัวเองแต่ว่าน่ารักมากเลยปีนี้มีแฟนคลับส่งของขวัญมาให้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะแบบว่าเยอะมากเลยแบบเขาส่งมาให้เป็นกระบุงเลยแล้วหนูก็แบบว้าวน่ารักจังอะไรเงี้ยค่ะ เขาเห็นหนูชื่อมินนี่เขาเลยไปกว้านซื้อของที่เป็นมินนี่มาให้หนู น่ารักมากเลยค่ะแล้วก็แบบเป็นขนมที่หนูชอบเขาก็มาถามว่าหนูชอบทานอะไรอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบหาซื้อมาให้ส่งมาจากต่างจังหวัดเลยค่ะแบบน่ารักมากขอบคุณจริงๆ
ถามถึงอัปเดตอาการสุขภาพตอนนี้เป็นยังไงบ้างเส้นเสียงเราตอนนี้กลับมาเป็นปกติหรือยัง
จริงๆแล้วสุขภาพอะ <laughs> คือหนูเห็นข่าวแล้วหนูก็ตกใจมากเลยมันเหมือนหนูป่วยเป็นอะไรสักอย่างโรคร้ายแรงแต่จริงๆแล้วหนูแค่เป็นหวัดเฉยๆค่ะเพราะว่าหนูแบบว่าใช้เสียงเยอะแล้วแบบคุยกับเพื่อนแล้วมันแบบโฮโชโฮโฮอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยแบบ มีปัญหาที่เสียงอะไรเงี้ยค่ะจริงก็ไม่ได้ป่วยอะไรมากแต่ว่าหลังจากนี้คงต้องดูแลสุขภาพตัวเองมากขึ้นเรื่องเสียงอะไรเงี้ยค่ะ
ถามถึงเรื่องโปรเจกต์เพลงนิดนึงกับค่าย
ค่ะ
88 Rising เนาะตอนนี้ความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างแล้วครับ
อ๋อ หนูบอกไม่ได้อะค่ะ <laughs> หนูไม่รู้ต้องรอติดตามกันเท่านั้นเลยนะแล้วก็ คาดว่าก็คงจะมีอะไรให้หลายๆท่านได้ชมกัน คิดว่าเอ๊ะไม่รู้เราใบ้ได้ไหมว่าเร็วๆนี้ อ่ะเร็วๆนี้แล้วกัน soon <laughs>
ไม่ใบ้แล้วแหละผมว่าก็ใกล้เต็มทน
น่ารัก ใช่
ใกล้เต็มทีสิ
ใกล้เต็มทนเต็มทนมันดูแบบว่าดูบังคับอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใกล้เต็มทน ภาษาอะไร ใกล้เต็มที
ใกล้เต็มทีแล้ว
แต่น้องเป็นน้องที่น่ารักมากนะ
น่ารักน่ารัก นะติดตามผลงานของน้องกันต่อไปนะครับเรามาที่คู่รักคู่นี้ดีกว่าคุณเคนภูมิภูมิแล้วก็เอสเธอร์นะฮะความรักเข้าสู่ปีที่7แน่นอนเลข7มาแบบนี้ก็ต้องถามก่อนเลยอะอาถรรพ์เลข7กลัวหรือไม่รวมทั้งอนาคตกับแพลนแต่งงานของทั้งคู่ด้วยครับ
ครับ
ควงกันออกงานคู่ทีเลยครับสำหรับเคนภูมิภูมิและเอสเธอร์ครับที่คบกันมานานเกือบ7ปีแล้วก็เลยถูกถามกันหน่อยนะว่าใกล้เลข7นะปีที่7แบบนี้มีหวั่นอาถรรพ์บ้างหรือเปล่าครับซึ่งทั้งคู่ก็บอกเลยว่าไม่กังวลพร้อมมองอนาคตขออีก5ปีแต่งแน่ตอนนี้ขอเดินหน้าทำธุรกิจเก็บเงินกันก่อนครับ
ก็5 ปีอะครับประมาณอีกใช่ใช่
โอ้ก็ประมาณ
หนู30พอดีค่ะ
เคนก็
ใช่
เออ
มันนานเกินไปไหมพี่เคน
ก็ไม่นานนะครับผมว่าเดี๋ยวพอเราทำนู่นทำนี่ทำนั่นมันแป๊บเดียวมันก็ผ่านไปแล้วอะปีหนึ่งปีหนึ่งปีหนึ่งอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะกำลังดีครับ
อืมหรือว่าเราต้องแบบ ก้ามข้าวพ้น7 ปีอาถรรพ์ไปก่อนว่าปีนี้ปีที่6ใช่ไหม
ใช่ใช่
ปีหน้าก็เป็นกลัวไหมอะเรื่องแบบ
ปีที่เจ็ดเออ
อะไรแบบนี้
อ๋อก็ไม่กลัวนะเพราะว่า ไม่ค่อยมีเวลาว่างแบบมาทะเลาะกันเท่าไหร่อะไรเงี้ย
ถ้าเกิดจริงๆแล้วถ้าเกิดเราวางแผนอีก4 ถึง 5 ปีแต่งแสดงว่าเราต้องคบกันถึงประมาณ10 ปีขึ้นไปอะไรอย่างนี้เหรอพี่เคนพี่เธอ
ก็ครบ10 ปีไหม
ก็ครบ10 ปีพอดีแต่จริงๆผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าไม่ได้มองว่าแบบจำนวนปีอ่ะผมว่ารู้สึกว่าถึงตอนนั้นทุกอย่างมันคงสบายแล้วอะไรเงี้ยสิ่งที่เราแบบอยากทำเราวางแผนไว้ทุกอย่างมันค่อยๆไปเป็น
ถึงปะ
step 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 มันน่าจะสบายกว่าอะไรเงี้ยครับ
เคยมีไหมอาถรรพ์เลข7
7 ชั่วโมง <laughs> อาถรรพ์เหรอเขาเรียกอาถรรพ์เหรอ
อาถรรพ์นะ
เขาเรียกชั่วคราวเฮ้ย
เฮ้ย
เราเนี่ย
เอามาดูฝั่งเกาหลีกันดีกว่าคนที่ดูเรื่องนี้ไหม
ครับ
Start Up คือต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมชอบมากเป็นซีรีส์ของฝั่งของเกาหลีนั่นเองนะฮะคือนางเอกของเรื่องเนี่ยคือสาวซูจีซึ่งวันนี้ก็จะมาถามหน่อยว่าถ้าเกิดพระเอกของเรื่องนี้เขาจะมีการสมมุติเหตุการณ์ถ้าเกิดแบบนี้แบบนี้เธอจะเลือกแบบไหนเดี๋ยวมาดูกันว่าคำถามในบทบาทนี้นะฮะมีอะไรกันบ้างครับ คือทางเอเจนซี่ต้นสังกัดของซูจีที่ก็กลับมาได้รับเสียงชื่นชมอีกครั้งหนึ่งกับบทบาทการแสดงของเธอในซีรีส์เรื่อง Start Up ครับก็ได้เล่นเกมที่มีชื่อว่า Would You Rather หรือว่าเกมคุณชอบอะไรมากกว่าโดยทางเอเจนซี่ต้นสังกัดของซูจีก็ได้อัปโหลดคลิปการเล่นเกมของซูจีลงบน YouTube ฮะซึ่งก็ได้รับความสนใจจากแฟนๆเป็นอย่างมากคำถามแรก ถูกถามว่าถ้าหากซอดาวมีนะฮะซอดาวมีเนี่ยก็คือนางเอกในเรื่องคือตัวซูจีเองนะฮะในเรื่องของ Start Up เนี่ยประสบอุบัติเหตุรถชนกับนัมโดซานก็คือพระเอกซึ่งก็สวมบทบาทโดยนัมจูฮยอกนะฮะก็ถามว่าแบบเนี้ยนัมโดซานจะถามซอดาวมีว่าอะไรเป็นอันดับแรกระหว่างรถคุณมีประกันไหมหรือว่าคุณได้รับบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ซูจีครับใช้เวลาคิดนิดนึงก่อนที่เธอจะตอบคำถามนี้นะโดยเธอก็บอกว่ารถของซอดามีนะครับจะต้องมีประกันอยู่แล้วนะแต่ถ้าหาก
ครับ
นำโดซานนะถามเธอในเรื่องประกันก่อนเป็นอย่างแรกก็แสดงให้เห็นว่าเขาเนี่ยไม่ได้รักหรือว่าใส่ใจเธอเลยส่วนคำถามต่อมาเป็นคำถามเกี่ยวกับผู้ชายในสเปคของเธอ
ครับ
โดยซูจีก็ต้องตอบคำถามว่า สมมุติว่าถ้าหากในชีวิตจริงคุณได้เดทกับนำโดซานขึ้นมาจริงๆคุณอยากให้เขาเป็นผู้ชายที่หล่อ ดูดีแต่ไม่ตลกหรือว่าเป็นผู้ชายที่ตลกแต่หน้าตาธรรมดา
ครับ
ซึ่งซูจีก็ตอบคำถามนี้อย่างรวดเร็วเลยนะครับโดยที่ไม่ลังเลกับคำตอบเลยพร้อมเสียงหัวเราะด้วยว่าเธอ ขอเลือกผู้ชายที่หล่อดูดีแต่ไม่ตลกดีกว่า เพราะยังไงเธอก็ชอบผู้ชายที่หน้าตาดีมากกว่าผู้ชายตลกอยู่แล้วนะครับ
เออชัดเจนดี
ชัดเจนเลย
ถ้าเกิดอยู่ไทยอาจจะดราม่านะ
ใช่ไหม นะครับ
อ่ะเบรกกันหน่อยดีกว่าเดี๋ยวในช่วงหน้าพี่กิตเล่าให้ฟังหน่อย
ครับผม ก็เรื่องนี้ไงนางงามดราม่านางงามติดตามต่างๆนะครับคุณปุ้ย
อ่า
TPN ออกมาแถลงอีกรอบ
ครับ
เราจะตัดมาเป็นช็อตๆๆๆให้ดูกันเลยเปรียบเทียบกันแต่ละช็อตกับดราม่ากับฟ้าใสนะครับ
เรื่องนี้หลายคนน่าจะอยากรู้ตอนแรกคุณปุ้ยแถลงฟ้าใสแถลงล่าสุดคุณปุ้ยแถลงอีก
ครับ อีกรอบ
นะมีอะไรแบบวงนงวงในไหม
ไม่น่าจะ
ไม่มี
นะน่าจะรู้เท่าๆทุกคน ตามที่รู้เดี๋ยวมาดูกันเห็นว่ามีการตัดแบบเป็นแบบช็อตต่อช็อตของแต่ละการแถลงข่าวของแต่ละคนมา
เออ ผมชอบนะ ผมชอบทีมงานตัดแบบนี้มันดูแล้วมันจบดีอะ
ใช่ ใช่ดูมันจะเป็นแบบอาจจะได้อารมณ์ข่าวอาชญากรรมนิดนึง ตัดกันปั๊บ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 นะติดตามกันหน่อย
ตึงตังตึงตังตึงตัง
ครับผม
เขาก็เข้าเซ็นสัญญาเป็นที่เรียบร้อย ยกเว้นน้องฟ้าใสถ้าสมมติว่าบริษัทหางานที่ต่างประเทศได้ทั้งหมด ก็จะมีการแบ่งกัน 50-50 คุณแม่ก็แก้มาว่าขอ 70-30 ได้ไหม แล้วก็บอกได้
ทาง TPN ไม่เคยแจ้งและไม่เคยเรียกหนูเข้าไปเซ็นสัญญาเลยค่ะ สัญญาฉบับนี้ได้มีการเปลี่ยนแปลงเนื้อหา อาทิเช่น มีการเพิ่มจำนวนปี เพิ่มจำนวนการหักเปอร์เซ็นต์ และอื่นๆอีกด้วยค่ะ คุณแม่ฟ้าใสขอหักเปอร์เซ็นต์ 70-30 ก็เป็นเรื่องจริงนะคะ แต่ว่าเป็นเพราะว่าในสัญญาฉบับแอตแลนตามีการขอหักเปอร์เซ็นต์มากกว่า 70-30
ถ้ามีงานที่ต่างประเทศเอาเป็นว่า จะอะไรก็ตามเราขอ ไว้สัก 50-50 เพื่อเราจะรับผิดชอบดูแลทั้งหมด
เราบอกงั้นเราตั้งขึ้นมาให้เดี๋ยวน้องเป็น MD นะน้องเป็นผู้บริหารนะน้องเ
น้อง วันนั้นน้องก็มีความสุขมาก
ป็น head ของการทำ Academy นี้นะ
ค่ะ
เราก็บอกงั้นเราจะต้องเดี๋ยวเราจะต้องมานั่งคุยกันเรื่องวางหลักสูตรทำโน่นทำนี่ก็จะต้องลงรายละเอียดปลีกย่อยไปอีกในเมื่อเราเป็นผู้ลงทุนแน่นอนเราก็คงจะต้องมี สัญญา
มันอยู่ในสัญญารวมทั้งหมดค่ะในเรื่องของการทำงานทั้งหมดแต่ว่าสัญญาที่จะเป็นนางงามเนี่ย1ปีค่ะที่เหลือก็คือพูดง่ายๆว่ารวมทั้งหมด3ปีหมดสัญญานางงาม1ปีก็เหลือการปฏิบัติงานอีก2ปี
วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2563 ฟ้าใส จึงเดินทางเข้าไปพบ TPN 2018 อีกครั้ง พร้อมเจรจาเรื่องสัญญา แต่ทางบริษัท TPN 2018 นะคะ ปฏิเสธที่จะแก้ไข จึงได้มีการตกลงนัดคุยกัน และสุดท้ายมีการจบสัญญากันในวันที่ 4 มีนาคม 2563
บันทึกข้อตกลงนะคะในสัญญาที่น้องฟ้าใสขอไม่เข้าทำสัญญากับบริษัทค่ะผู้ให้สัญญาและบริษัทตกลงร่วมกัน ว่า บริษัทตกลงจะให้เงินรางวัลตามที่ผู้ให้สัญญาร้องขอเป็นจำนวนเงินจุดๆๆบาท พร้อมสายสะพายตำแหน่ง Miss Universe Thailand 2019ส่วนของรางวัลอื่นใดที่คู่สัญญาทั้งสองฝ่ายเคยได้ทำขึ้นนอกจากตามที่ตกลงตามข้อ 5 นี้ บริษัทและผู้ให้สัญญาตกลงขอยกเลิกทั้งสิ้น
จากการที่พี่ปุ้ยแถลงข่าวว่ายินยอมให้ฟ้าใสได้เปิดข้อตกลงสุดท้ายได้ โดยจะไม่เอาความนะคะ ฟ้าใสก็ยินดีที่จะให้พี่ปุ้ยเปิดข้อตกลงนั้นเหมือนกันค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญนะคะ ไม่ใช่อยู่ที่ข้อตกลงฉบับสุดท้าย แต่อยู่ที่เนื้อหาสัญญาในทุกฉบับ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า และบางข้อในสัญญาไม่เป็นไปตามฉบับที่1หรือไม่
พี่ต้องมาท้าพี่บอกว่าอนุญาตให้พี่เปิดสัญญาทุกฉบับเดี๋ยวพี่ให้ทุกคนดูได้ แต่มันไม่มีธรรมเนียมปฏิบัตินะคะพี่ปุ้ยพี่ณ TPN ไม่ได้เป็นคนเริ่มประเด็นนี้เพราะฉะนั้นคนที่เริ่มประเด็นนี้พี่ปุ้ยก็พูดไปชัดเจนว่ายินดีมากเลยน้องจะเปิดอะไรในเมื่อคุณเป็นคนเปิดประเด็นเพราะฉะนั้นเอกสารหรืออะไรที่คุณมีอยู่ในมือเปิดเลย
สัญญาฉบับใหม่นี้มีการเปลี่ยนแปลงเนื้อหาเยอะมากมากกว่าฉบับก่อนหน้านี้อีกค่ะ ฟ้าใสจึงไม่ได้เซ็นสัญญาในวันนั้นแล้วขอกลับมาปรึกษาผู้ใหญ่ค่ะ
มันมีหลายครั้งมากนะครับที่ขอสัญญาแล้วขอสัญญาอีกเพราะน้องทำหายน้องได้นั่งดูแล้วน้องก็เอากลับไปเพื่อที่จะไปศึกษาแล้วก็ปรึกษาผู้ใหญ่ซึ่งไม่ทราบว่าเป็นใคร ก็มีการแนะนำมาโดยตลอดเราก็บอกว่าถ้าน้องไม่พอใจหรือไม่พอใจในสัญญาข้อไหนเพราะนั่นคือแค่ร่างสัญญามาคุยกันสิ
วันที่ 8 เนี่ยจะเข้าเร็วเพราะว่าเราอยากสร้างกระแสให้ไทยแลนด์เนี่ยพร้อมมากน้องก็บอกว่าไม่พร้อมนู่นนี่นั่นขอเลื่อนเป็นวันที่ 29 ขอเข้า 9:19 น.ตามฤกษ์ดีๆอยากให้ตกที่เลข 9 คนไทยเขาก็ถือเนาะ นัดกันอย่างดี 8 โมงกว่าเขาก็มาเคาะห้องพี่ปุ้ยซึ่งพี่ปุ้ยแต่งตัวเสร็จแล้วเขาก็บอกว่าพี่ปุ้ยติดต่อน้องปลุกน้องไม่ได้เลยน้องไม่เปิดห้องจน 8 โมงใกล้จะ 8 โมงครึ่งคุณแม่น้องก็เปิดออกมา งัวเงียก็ยังอยู่ในเสื้อนอนอยู่จนไปถึงขึ้นรถน้องหันมาถามว่า แล้วหนูจะรู้แล้วเราควรจะบอกพวกเขาว่ายังไงดีคะตอนนั้นพี่ปุ้ยโกรธมากน้องนั่งกินไข่ต้มอยู่แล้วก็ถามพี่ปุ้ยในรถ ว่า จะตอบว่ายังไงดีพี่ปุ้ยบอกก็แล้วแต่หนูแล้วกันไม่รู้แล้วล่ะหนูก็ต้องตอบแล้วกันถ้าหนูคิดคำตอบไม่ได้หนูก็บอกทุกคนไปแล้วกันว่าหนูตื่นกี่โมงหนูตื่น 8:30 นี่คำพูดพี่ปุ้ยหนูตื่นสาย ก็ถึงแล้วพอถึงปั๊บน้องเปิดลงไปน้องก็บอกว่าขอโทษนะคะหนูท้องเสียค่ะ
ถ้าน้องคิดว่าน้องมี คุณสมบัตินะครับแล้วก็มีความชอบธรรมที่จะได้
เราให้ค่ะ
มงกุฎอันนี้เราให้น้องครับ
น้องติดต่อมาที่
น้องติดต่อ
TPN นะคะมารับไปค่ะ
โอ้โห
นะครับเรา ไหว้พระแก้วมรกตด้านหน้าก่อน
อ๋อเมื่อกี้มีพระด้วยนี่
ใช่
ด้านหน้า แบบชัดเจนว่า เอาพระมันตั้งไว้
เป็นไงตัดกันแบบเห็นไม่รู้จะจบหรือเปล่าเหมือนกันนะไม่รู้ว่าจะมีการ
โชะชะโชะชะ เดี๋ยวรอฟ้าใสยกที่สี่แล้วกัน
โต้ตอบอะไรหรือเปล่าต้องติดตาม นะเราว่า
หลังคู่แล้วกัน
พักเรื่องดราม่านั้นก่อนนะครับมาที่โปรเจกต์ใหม่ของ Spike Lee กันดีกว่านะครับโปรเจกต์หนังเพลงที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับยาไวอากราโอ้จะเป็นยังไงติดตามกันหน่อยครับ
ครับ
นี่นะฮะโปรเจกต์หนังเรื่องต่อไปของ Spike Lee ครับซึ่งเป็นผู้กำกับและก็มือเขียนบทเจ้าของรางวัลออสการ์ครับแล้วก็ถือว่าสร้างความประหลาดใจให้กับแฟนหนังอยู่ไม่น้อยเนื่องจาก Spike Lee จะทำหนังเพลงแล้วก็จะเป็นหนังเพลงที่ถ่ายทอดจุดกำเนิดของการผลิตยาไวอากราคุณ
อืม
ซึ่งถ้าทราบกันดีนะครับก็จะเป็นยาที่ช่วยแก้ปัญหาในเรื่องความเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ นะของท่านสุภาพบุรุษ แต่จริงๆแล้วในช่วงเริ่มต้นในการใช้ยาชนิดนี้เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหาในเรื่องของสมรรถภาพทางเพศเลยนะครับ
โดยโปรเจกต์เรื่องนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการตั้งชื่อแต่ว่า Spike Lee เองนอกจากจะนั่งเก้าอี้ผู้กำกับแล้วเนี่ยเขายังรับหน้าที่เขียนบทภาพยนตร์ด้วยตัวเองอีกด้วยครับโดยโปรเจกต์หนังเรื่องนี้ได้รับการจับตามองเป็นอย่างมากเนื่องจากเป็นโปรเจกต์หนังที่ค่อนข้างจะแปลกเพราะว่าเป็นหนังเพลงที่เล่าเรื่องราวของการคิดค้นยาไวอากราที่ผลิตขึ้นครั้งแรกเนี่ยในปี 1998 อย่างที่พี่กฤษได้บอกกันไปนะฮะคือตอนนั้นเนี่ยเขาใช้เพื่อการรักษาผู้ป่วยที่มีอาการเจ็บหน้าอกซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับโรคหัวใจแต่ว่าในภายหลังเนี่ยได้มีการพัฒนาตัวยาให้สามารถรักษาผู้ชายที่มีอาการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศได้ด้วยแหละครับ
ครับ ส่วน Spike Lee นะครับบอกว่านี่จะเป็นโปรเจกต์หนังทดลองของเขา ที่จะนำสองสิ่งที่ไม่น่าจะเข้ากันได้อย่างหนังเพลง และยาไวอากรามาผสมผสานกันเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจให้ได้เลยนะครับ โดยเขาก็จะบอกแบบติดตลกด้วยว่าก็จะพยายามทำไม่ให้หนังเรื่องนี้เนี่ยยาวเกิน 4 ชั่วโมงแน่นอนจ้า
โอ้โห 4 ชั่วโมงนานมากเหมือนกันนะ
นานไปนะนี่คือทั้งหมดของช่วงนี้นะครับฝากไว้สำหรับช่องทางการติดต่อต่างๆของรายการนะครับนี่
ครับผม
Line แอด
ครับ
นะ Facebook YouTube นะครับ อีเมลพูดคุยกันได้ รวมทั้งแอปพลิเคชัน
ใช่
True ID ด้วยครับ
นะครับวันนี้พัดพิกฤตและทีมงานลากันไปก่อนแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight HD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight HD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ